ดูไม่จบมันอ่านยัง
สวัสดีทีมเด็กดีมีคุณธรรมทุกคน
ครับ
วันนี้เรามาเริ่มงานกัน
ครับผม
มันมี task อยู่อย่างนี้แหละ มีใครอาสาจะทำ task ไหนบ้างครับ
ผม
มึงเอางี้เหรอ
นะครับ
ผมขอทำ GUI ครับ
GUI GUI ไหนครับ
อันนี้ครับ
นะครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
มันเล่นเป็นฐานมึงก็ไปเจอครับตามมัน
เอาต่อต่อ ต่อ
ยิงเข้ามาอีกแล้ว
ต่อไปใครครับ
ต่อไปใครอาสาทำอันไหนครับ มีไหมครับ
ผมเอา generate QR code แล้วกันครับ
ได้ครับ
มึงไม่เจอครับหรอ
คุณเอาสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวผมว่าผมจะเอา GUI ส่วนของลูกค้าครับ
ครับ
ทำไมมึงไม่ให้คนที่ทำ
กูเป็น Scrum Master
คนที่ทำ GUI login กับลูกค้าทำด้วยกันน่ะ
พี่ยาครับ ผมขอ Database Login ครับ
โอเค รับส่งงานเลยครับ
คนทำทีอะไรคนละคนกันนะโปรแกรมโอ้ยหลากหลายอ่ะ
มึงก็บอกเลยดิว่าเออผมขอทำไอ้
มาคนละแนวอ่ะ
login กับลูกค้าเพราะมันเชื่อมต่อกัน
สนใจรับ login เอ้ย GUI ลูกค้าด้วยไหมครับ
ลูกค้าเอาไปแล้วครับ
ร้านค้า ร้านค้า
อะไรค้าด้วยครับร้านค้า
เอ๋จะได้ทำทีเดียว
ตัดแข้งตัดขา
พี่ยาครับ ผมขอทำเขียนโค้ด login ครับ
ยุ่งที่สุดแล้ว
พอแล้วครับ เยอะไปแล้ว
ขอโทษครับ
ไม่ทำนะ
ไม่ทำเหลือมึงแล้ว
ขอมึงทำไปแล้วเหรอ
กูทำไปแล้วกู generate QR
ขอทำในส่วนของ
เทสมึงรอฝรั่งเศส
test
รอพวกกูทำ
เทมต้องรอทีหลังสิ
อ๋อเหรอ ขอทำในส่วนของ code profile ของลูกค้าครับ
ได้ครับ
แล้วก็จะทำ code collection เอง
โอ้ย
นี่ครับงานของผมบอกแล้วสองอย่าง
ครับงั้นเรามีงานใน sprint นี้ มันก็จะทำ GUI และ Database ของ Login
ครับ
และ Generate QR Code GUI ของลูกค้า เห็นโปรไฟล์แล้วก็เป็นสมุดสะสมของลูกค้า ก็เป็น GUI ของร้านค้าครับตกลงตามนี้แยกย้ายทำงานครับ
ผมมาครับ
เชื่อกูไหมถ่ายใหม่
พอแล้ว
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน